สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองนะครับ เป็นแบรนด์ของ shimano นะครับ shimano รุ่นอะไรเดี๋ยว Special GT R 4000นะครับ ตัวนี้เป็น รอกเบรกท้ายนะครับขนาดก็ประมาณ เบอร์ประมาณ VG 20ครับประมาณเบอร์ 4000 ครับ ก็ spool เป็น คาร์บอนนะครับนี่ Shimano Carbomatic Special GT R 4000ครับ spool คาร์บอนครับส่วนตัว body น่าจะเป็นคาร์บอนเหมือนกันครับ น้ำหนักเบานะครับตัวนี้เป็นงานช่างนะครับเดี๋ยวจะบอกว่างานช่างตรงไหน อันนี้เลอะฝุ่นนะครับเนี่ยเลอะฝุ่นเลอะคราบนะครับผมไม่ได้เช็ด ก็หมุนเดินหน้ามีเสียงแบบนี้เลยครับ หมุนลื่นครับ การกลับทำงานปกตินะครับ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ เสียงมันดังเอ็นนี้นะเมื่อกี้เนี่ยดังแก๊กแก๊กแก๊กเอ็นมันยาวไปครับ เดี๋ยวหาอะไรตัดก่อน หมุนถอยหลังมันดังแก๊กแก๊กแก๊กกับเอ็น มันโดนกับโรเตอร์ ก็ประมาณนี้ครับ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ สปริงหน้ารอกเด้งดีครับ เปิดปิดได้ครับ คลิกเสียงดังครับ spool ถอดได้ ส่วนงานช่างตรงนี้เลยครับ งานช่างตรงนี้แตกนะเนี่ยตรงนี้ครับ เอาไป มันก็หมุนได้ตามปกตินะ มีเสียงด้วย แต่ตรงนี้มันแตก ต้องเอาไปซ่อมนะครับไปอัดกาวอัดอะไรก็ น่าจะใช้ได้ครับ ส่วนระบบอื่นๆก็ทำงานปกติครับ งาน Japan นะครับ Shimano Japan หรือคราบฝุ่นคราบอะไรครับเช็ดล้างออกได้ครับ จับแป๊บเดียวมือยังเปื้อนเลย ก็ขายเป็นงานช่างนะครับงานช่างงานอะไร ขาย300 350 บาทครับรวมส่ง ไปอัดตรงนี้หน่อยครับ ใครสนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ